อ่าไอ จานบรรลาด
นี่สู้นี้องค์นี้ไม่ได้องค์นี้
โอ้โหมะขามแขกทั้งวันทั้งคืนเลย ให้รางวัลมะขามแขกดีเด่น
ไม่ทันขายเลย
ไม่เอากดมากลางนอนนี้ก็บุญแล้ว
ไม่ทันขาย โอ้โหนี่รถผู้ใหญ่เนี่ย
รถผู้ใหญ่
ดูบ้านหลังนี้เนี่ยโอ้โหทำ
โอ้โห บ้านหลังนี้นี่โอ้โห
ยากมันไม่ลื้อให้หมด
โอ้โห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 
กว่ามั้ง
ว่าเผลอแป๊บเดียว
ทำโน่นนิดนี่หน่อย
โอ้โทษโทษ เผลอแป๊บเดียว
สองเท่าเลยอ้วนเนี่ยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกันนั่น
มาดูไม่กี่สัปดาห์
ตอนนี้ก็บ่ออกซะตอนนี้
ตอนนี้มันน่าจะตายได้ไม่ตาย
น่าจะออกมาได้แล้วเนี่ย
ตายลงนั่นมันก็งอกมาดันบ้านนั่นแหละ
เดี๋ยวแตกหมด ยังไม่รู้ ไม่รู้ฤทธิ์อีก
ตอนนี้มันคงอยู่นาน
เขาก็เขาไม่ไม่ค่อยจะชอบใจกันอยู่
เขาค่อยเขาก็ตัด ตัดทีละส่วนทีละส่วนไงดูสบ้างเลย
ทำไมไม่ทำบ้านมันเว้าหน่อย
ขอเดินด้วยได้ไหมคะ
ไป
อย่าเดินโชว์เดินโชว์นะ
เฮ้ยรถเดี๋ยวเขาชนทีแตกด้วย
โอ้โห โตไปบอกไงเลยเว้ย
เนี่ยสรุปแล้วรื้อหมดอ่ะ หลังคารื้อทีละอย่างทีละอย่าง
เป็นยาวขึ้นเลย
หันหน้าบ้านมาไว้นี่ท้ายบ้านไปไว้ทางโน้น
พลิกพลิกพลิกหน้าเป็นหลังพลิกหลังเป็นหน้าเลยเลย
ใส่ไหมที่นาง
ทำไม
ช้างเขาให้ดูหาง ดูนางเขาให้ดู
ที่ไปที่ไหนที่ไปบ้านไผ่
เจ็ดสองเหรอคะ
มัน
บ้านเรียวกว่า
มันยุง
เก็บผักเหรอ
ไปเดี๋ยวเดะ ถนนมันเป็นดินไป
บิ๊กเต้ยครับ ไอ้นอนแต่หัววันแล้วครับ
ไม่นอนล้อไฟยังสว่างอยู่
เขาไปทำวัด เออนี่นี่นี่ ถนนนี่ได้เดินได้
ในไฟสว่างอยู่เต้ย
ให้เขาให้เขา เอาหนัก
ให้เบาฮะ ให้ต้องหนักสิเอาเบาดี ให้คือให้เขาเยอะ
นี่นี่ต้นหนึ่งนี่นี่ต้นหนึ่งนี่
เออ นี่กำลังดีเลย
อ้าวได้ยินเสียงแล้วโอ้โหแล้วนึกฟังเทศ นี่เป็นทหารเหรอคะ อ๋อกำลังนอนอยู่บอก โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพักเลย
นอนซ้ำคนแรกเลยขล่ำได้ นอนซับหัวแรงอะคลั่ม ประเดี๋ยวต้นเด็กมันก็นอนบ่หลับ
จะไปใส่นี่ หลวงพ่อจะไปใส่นี่
ไปได้
มาเลย
นั่นแหละไปนู่นนะทะลุออกนั่นเลย
เดี๋ยวได้กินครัวเล็กครัวน้อย
อ่าเดี๋ยวออกทะลุ
ระวังระวังระวัง
โอ้ดีเว้ยมีไฟมาส่องได้
เอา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 นี้เอานี้
อะไร
เอาตัวนี้
ทำไมอ่ะ
เอาเพื่อจะเพื่อจะเห็นทาง
นั่นเขามีให้ส่องอยู่แล้ว
โอ้
โอ้ยเอามาให้ไปเลย
โอ้ยบ้านเอบ้านไอ้ตุ๊กแก
บ้านมาลุบ้านมาลุงกะยะเหรอ
บ้านตุ๊กแกแล้ว
ซ้ายค่ะ
บ้านมาลุงกะยะ
นั่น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 
เฮ้ยติดทีดิติดทีดิ
แดงนั่น
ไม่พอฮะ
ยังไม่ครบ
ติดทีติดทีเฮ้ย สะพานถูกน้ำท่วมแล้ว
เรือตกน้ำท่วมแล้ว
น้ำป่าไหลหลากเมื่อคืน
ไม่มีสะพานมีแต่ทาง สะพานถึงบ้านซึ้งบุญ
สะพานอยู่นี่ทั้งสอง
บ้านซึ้งบุญก็ต้องเดินหาด adventure นะฮะ
จะได้ค่ะเลาะไปทางบ้านน้องดู
ไปไปหลังหลังหลังตรงพ่อเด่น
โอ้นี่มันยังนี่
บ้านช่างต่อ
ขยะขยะ ขยะขยะขยะ สำนึกดีที่แยกขยะ ขยะขยะขยะ
อ๋อบ้านอัมพรเหรอ อ๋อบ้านโมก
โย่ผู้ใหญ่ โย่ ผู้ใหญ่อำพร
ใหญ่ดันเมฆ
เอาผ่านแล้วเหรอ
ที่มีหลอดไฟ
ไม่ใช่บ้านอำพรเหรอเอาบ้านนู้น
ตอนนี้ที่ว่าปวสอยู่
อ๋อ
นี่มานี่มาในใต้ขัวสองขัวเว้ย
อันนี้ อันนี้บ้านเกาะเนี่ยบ้านติดเกาะในบ้านนี้
มานี่ใต้ขัวสองขัว เออนี่ก็ต้อง
อยู่ไว้
ใครอยู่บ้าง
บ้านเกาะ
บ้านสามใบเถา
บ้านเกาะ โอ้มีไฟอย่างสวยเลยเว้ย อ๋อไฟอย่างสวยเลย โอ้
หัวหัว โอ้เนี่ยน้ำไหลเนี่ยน้ำไหลไหลมาแต่ใสเลยนั่นน่ะ น้ำ
มาเปิดเนี่ย
อ้าว ออกที่ได้
ป้าเจืออยู่ไหมป้าเจือ
ออกนี่ออกได้สิไหนเป็นพุ่น
อ่าป้าเจือ
ผมเนี่ยมีกินกันอยู่ไหมเนี่ย
กินอยู่แต่ไม่บ่อยค่ะ
อันไหนเนี่ยบอยมีเยอะแยะเลยไง
ยังยังยัง
เขียวปุดๆอยู่นั่นน่ะ
ไม่เขียว รวมรวมแล้วหลายแสนนะเนี่ย
เดินตามมาจริงๆเนี่ยหนูน้อยสองคน
อ้าวไปด้วยเลยนอน
ก็ขอเดินก็ขอ
นี่ไปทางนี้ก็ได้
ก็ขอเดินตาม
ไปบ้านน้องบัวเหรอตรงนี้
เขาขอเดินตาม
อืมบ้านบัวก็ได้ออกเส้นนั้นก็ได้
ไปเยี่ยมบัว
เนี่ยเอาบ้านบ้าน
บ้านหลังใหญ่เบ้อเริ่มเลย
ปฐมอโศกเนี่ย
ตรงไหน
มาสร้างบ้านไว้แล้วก็ไม่มาอยู่กันเลย
แต่ละหลังแต่ละหลัง
เขาสร้างให้ขี้เกียจอยู่
อันนี้ก็กลายเป็นโรงครัวไปแล้ว
เหลือเฟือจริงๆอโศก เฟอ
หลังนี้จะกลายเป็นอะไรเนี่ย
เป็นกะเป็นโรงขี้เกียจ
ให้ขี้เกียจมันขี้ใส่
บ้านโรงขี้เกียจ
มีคนอยู่
ให้ขี้เกียจอยู่
ถ้าออกนี่ก็สิไกลถ้าไปก็สิไกลแน่
บ้านหมอเขียว
นี่เอาพี่
วันนี้ก็เทพื้นเมื่อไหร่เนี่ย
โอ้นี่ทางการมาเท
ครับ
งบประมาณ
เนาะ
ทางการมาเท
หลายปีแล้ว
ทำรายการ
ดีๆไปไหนดีๆอ้าวอยู่นี่ดีๆอยู่นี่
เยอะไม่เจอกันนาน ดีๆหายไปนานเลย
หลวงปู่มากราบหลวงปู่ก่อนแล้ว
ไม่สนเลยไม่สนเลยไม่สนเลยไม่สน ไม่สนไม่สนเขาไม่สนมัน
เยอะ
งาน
หลวงปู่ไหม
มา มาเอาจักรยานมาดิขี่จักรยานมา
พอดีดูการ์ตูนมาเปิด
มา
โอ
กำลังเบิ่ง้
ยติดแท็บเล็ตแล้ว
อ้าวเจอ ติดยาฝิ่นแล้ว
เฮ้ยอันนี้ไม่เอาลงดินนะ นี่ให้มันอยู่ในถุง
ต้นค่ะเต็มหน้าบ้าน
เต็มแล้วไม่มีที่ลงแล้ว
โอ้
ทีนี้อีกหน่อยแต่มันขึ้นแต่โอ้โหกินไม่ทันนะเนี่ย
หลวงปู่มาที่หลังอันนั้นมาก่อนมันเคยติดอันนั้นก่อนไง
โอ้โห ถนนอย่างแกลนเลยเนี่ย ซอยนี้อย่างแกลนเลย นี่ถนนคอนกรีต นี่พยายามเรียกว่าสองเมตรนั่นเนี่ย
ครับ
พยายามเรียกว่าสองเมตร ไม่เต็มดีเนี่ย
น่าจะร้อยหกสิบ
สองเมตรไม่เต็มดี
ไปเย็นน่าจะร้อยหกสิบ
พยายามเรียกว่าสองเมตร
ไปดูป้ายครับเท่าไหร่
นี่ไง
กว้างสามเมตรครึ่ง
ป้ายนี่ไง
หนา
สี่
กว้างสี่เมตร
เนี่ยใช่พยายามสองเมตรอย่างว่า
หัวกว้างสี่
มันถึงไหมเนี่ย
สามร้อยสามสิบหก
เนี่ยสี่เมตร รวมกันแล้ว
ตารางกิโล
ยาวแปดสิบสามเมตร
แสนหกหมื่น
ข้างสองเมตร
นี่แสนหกหมื่นได้เท่านี้
กว้างสี่เมตรนี่ไงพยายามจะให้เป็นสองสองสี่
ห้าสอง
สี่เมตร
นั่นนี่
ไม่น้อยกว่าสามร้อยสามสิบหกตารางเมตร
หนึ่งแสนหก หมื่นสามพันสองร้อยบาทได้นะ
แสนครับ แสนหก
บ่อผำเมื่อเขียนบ่อผ้า
เขียนผิด
บ้านคุณรัตดาถึงบ่อผำ
เอาสีน้ำเงินเอ้ยสีเขียวมาปัดตรงนี้ออกให้เหลือแต่หัว
เออ บ่อผำ เขียนเป็นบ่อผ้าบ่ออะไรมาบ่อผ้าคือบ่ออะไรบ่อใส่ผ้า เออมันบ่ออะไรบ่อใส่ผ้าบ่อแช่ผ้าเน่า เออบ่อผำเขียนเป็นบ่อผ้าเขาก็นึกไม่ออกบ่อผ้าบ่อผำนะ เป็นบ่อผ้ามันติดติดปาก
แสดงว่าคนสมัยยังไม่รู้จักบอกคำคืออะไร
ไม่รู้จักผำ รู้จักแต่ผ้า
เคยมาเดินหรือยังสองคนนี้บ้าน โอ้ยยังไม่เคยมาเดินเหรอ
เดี๋ยวเธอเดี๋ยวเดินไปเดินมาทะลุถึงบ้านนะ
หลงทาง
นี่เป็นเขตหมู่บ้านเราเหมือนกันนะนี่
เพิ่งมาใหม่
ไม่รู้
โน่นยังอีกไกลนู่นเขตหมู่
เบิ่งต้นตาลตัวนี้ก็ซอยซอยแล้วซอยอีก
สายไฟสายอะไรต่ออะไร สายลงตรงเตง
ไม่ใช่เล็กๆนะหมู่บ้านลาด
ใหญ่หมู่บ้านนี้บ้านหมู่บ้านใหญ่กว่าหมู่บ้านอื่นๆเยอะแยะหมู่บ้านอื่นๆไม่ใหญ่เท่าหมู่บ้านลาดหรอก หมู่บ้านลาดนี่ใหญ่ มีตั้งหลายเฟสนะเนี่ยเฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสามโอ้โห
มี ห้าคุ้มค่ะ
อ่า
ตะวันออก
หมู่บ้านนี้ต้องมีมีหมู่บ้านนี้มีตั้งหลายคุ้มคิดดูสิ
คุ้มบวร ห้าคุ้มใหญ่ๆค่ะ
เออ ไม่ใช่หมู่บ้านเล็กหรอกหมู่บ้านใหญ่
เดี๋ยวเราเปิดโควิดแล้วก็คนมาตึมแน่เลย
สะสมอะไรต่ออะไรเอาไว้คนก็อยากมาดู มีฝูงควายมีฝูงยีราฟมีอะไร
เมื่อกี้ฝูงควายมันเบิ่งอะไรกัน
เยอะ เออ
คนจะสงสัยเอ๊ะมันเบิ่งอะไรต้องไปดูหน่อย
มีฝูงควายฝูงยีราฟฝูง ฮิปโปโป
ดูด
ฝูงี
หายแล้วเหรอ
ดีขึ้น
ดีขึ้น
ไงแล้วครับ
ตัวยาวๆเดี๋ยวนี้
แสดงนี่สามเมตรแล้วยังนี่
ตัวยาว
ฮะ
นี่มัน
สูงเท่าไหร่ครับ
สูงกว่าเตี่ยแน่นอน ตัวยาว
เพราะว่าตอนเล็กชอบเล่นไดโนเสาร์
เดี๋ยวนี้มันลืมหมดแล้วมั้งชื่อไดโนเสาร์
ลืมหมดแล้ว
โอ้ไฟนี่มันโดนบ้าง
มิดเลย
ต้นไม้บังสักนิดเลย
นี่ก็เหมือนกัน
โอ้
ต้นว่าบ่ต้นว่า
ต้นว่า
บังมิดครับ
มาถึงเดือนอะไรแล้วนี่ฮะ ก็เด่นแล้ว
บ่อทำ
เดินตามหลวงปู่แล้วรู้สึกยังไง เพราะว่า
สาธุสาธุ
ทำรายการไม่ดูหนัง
ไม่ดูหนังอ่ะ
แม่
หาหนัง
เอา
หลวงพ่อเด่น
หาหลวงพ่อ
หาหลวงพ่อเด่นโทรหาแม่โทรหาแม่
หาหลวงพ่อเด็ด
คิดฮอดแม่
โทรศัพท์
โทรหาแม่
อ๋อมาสายโทรศัพท์หลวงพ่อเด่นนี่เหรอ
โทรหาแม่
ตัวแม่
ยันแม่หายเลย ได้ยินเสียงก็พอใจเนาะโอ้ยคนนี่นะ ได้ยินแต่เสียงก็ดีใจมีลมหายใจต่อ
เราเกิดมาไม่เห็นติดใครถึงติดพ่อติดแม่ไม่เห็นเคยรู้เรื่องติดเขาติดกันยังไงติดพ่อติดแม่ ไม่เห็นติดใคร แม่เขาก็ทำงานไปเราก็ทำงานของเราไป ไม่เห็นไปติดพ่อติดแม่เลย
เสียงดีเสียงดี
มีตัวหัวหน้าฝูงเหรอ
เป็นต่อ
เสียงมัน
มันมันพูดว่าอะไรนะ
เนี่ยหมู่บ้านหมู่บ้านราชธานีดู
มีลูกคอ
ฮะ
สายไฟที่ดูมี
มีมีมีหน่วยได้ต้นนี่มีหน่วย
อย่าง
มี
ได้พอ
บักเก็บเลย
สาย เออ
ฮะ
หมู่บ้านอื่นเขาไม่มีสายไฟแรงสูงนี่นะ
มีมีหน่วยได้สิกินบ่นี่นี่มีหน่วยได้ให้
มาข้อมาข้อ
โอ้ยนี่เดี๋ยวเรากินบักคอ
เขามาเอา นี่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 
มีหลอกแล้ว
เออ
มีเนี่ยหน่วยมัน
เออมันต้องมีทีมาป่านนี้เลย
โอ้ยมีลูกแล้ว เปรี้ยวเนี่ย
โอ้ยไม่เปรี้ยวได้ไงบักคอ บักคอ เอาน้ำปลามาปั๊บเอาพริกป่นลงปั๊บ
น้ำปลา
นี่
เด็ดนี่ใส่อะไรเลยทีนี้ตากสดไม่มีอ่ะ
สดเลย
ใส่ซีอิ๊วใส่ซีอิ๊ว
เออน้ำปลากับพริกเท่านั้นน่ะ
เดี๋ยวหาน้ำปลาไม่ได้
แล้วคืนคืนเม็ดด้วยไหมครับ
นะไม่ต้องใส่อะไรน้ำปลากับพริกปุ๊บ
น้ำปลาน้ำตาไปเฮ้อเด้
สมัยโน้นน่ะน้ำน้ำปลา
ตาลมาใส่
สมัยนี้ก็น้ำซีอิ๊วพริกลงไป เสร็จแล้วก็ปอกเปลือกใส่ปอกเปลือกใส่ปอกเปลือกใส่เสร็จแล้วก็นั่งโจ้โอ้โห
น้ำตาลมาใส่ครับน้ำตาล
ซีดไก่ซีดมันทีเนี้ย
เลือกยี่ห้อไหมครับน้ำปลา
อีสานไม่ไม่มีน้ำตาล
ไม่เลือก
ต้องไปฮื้อแล้วมันก็แซ่บ
ซีอิ๊วบลาด
กลิ่นน้ำปลามาเลย
น้ำปลาน้ำปลาตาไปฮื้อแล้วเว้ย
น้ำปลาตายี่ฮือ เดี๋ยวนี้คนไม่รู้จักนะยี่ฮือ ยี่ฮือไปยี่ฮือ
รู้จักไปฮื้อหรือเปล่าเนี่ยมีใครรู้มั่งหรือเปล่าเนี่ย
ผมไม่รู้
ไม่รู้ครับ
คนเจ้าเหรอ
ก็ปั๊บ
คนเจ้าไปยี่ฮือเหรอ
ไม่รู้จักครับ
เห็นไหม โอ้ย
มันจะไปยี่ฉก
ไปยี่โซกับยี่โซที่ยี่ฮือ อันนี้ยี่ฮือ
เราเคยทาน
นี่แหละ
ปลาอะไรนะปลาเล็กปลาน้อย
ปลาอะไรที่มันเปลี่ยนสีได้อะ
ประกัด
ปลาหมึกไง
ปลาหมึกอ๋อ
เออ
ปลาหมึกอ๋อมีมีหลาย
เราไปที่คือครับ
สมัยก่อนเดินไปไป
ในสารคดี
ไปเฮ้อ
ตอนงานวัดจะมีขายประจำ
ปลา
ปลาหมึกแผ่น
ปลาหมึก
เดี๋ยวนี้เป็นปลาเป็นปลาหมึกละเดี๋ยวนี้
ถ้าชอบถามปลาหมึกปลาหมึกแถวไหนแพงสุด
ปลาหมึกแถวไหนครับ
ที่เขาบอก สงสัยที่พาหุรัตบ้าง
เออ หรือแถวหน้าโรงหนัง
แถวหน้าโรงหนังครับ
เออ
ปรากฏว่าแถวไหนครับแพง แถวบนสุดครับ
แถวบน
แถวบนสุด
ตัวใหญ่
เพราะมันตัวใหญ่
อ๋อจะเลี้ยงไว้บนสุดใช่ไหม
ตัวล่างตัวเล็กปั่นแบบยืดโอ้โหจากตัวสั้นๆยืดเป็นเมตรเลย
เอาไว้โชว์ไง
อ๋อแล้ว
ใหญ่
ยืด
ตัวใหญ่ตัวที่ห้าบาท เอาไว้โชว์
แพงสุด
ไม่ยืดก็เคี้ยวไม่ไหว
เป็นรีดเขาจะต้องแปรหมดเลย ปลาหมึก ไปทำสลีดจะท้องแปรแล้วก็มาขาย
เปื่อย
บี้มันแบน
คนก็ได้เอามาปิ้งมันหอม
หนังเรื่องอะไรครับวันนี้
เอาไปนั่งไป
ท้องท้องมัน
อะไรนะสามอะไร โจรสลัดอะไร
หอมเตะจมูก
แห่งเมืองโชซอน
ซีรีส์
ซื้อก็บ่ซื้อบ่ไปดมกินเอาก็พอ
เอ๊ะประเทศอื่นเขามีป่ะไม่รู้ปลาหมึกแห้ง
โจรสลัดสาว
มีครับมีหมดครับ มันก็ไปทั่วโลกครับ
ข้อนี้ภาคอื่นมีไหมคะเหนือมีไหมคะท่าน
อ่า
ข้อ
ข้อ
เอาแล้ว
คนดูน้อยมาก
เด็กน้อย
มีแต่ผู้ชายดูแต่ใช่เขาแยกแยกผู้ชาย
ว่ามีแต่เด็ก
พวกเราดูภาพพวกเรา
ท่าเรือนานาชาติของโชซอนยอกรังโดเป็นศูนย์กลางการค้าระหว่างประเทศซึ่งจีนญี่ปุ่นชาวตะวันตกและ
ถ้าจดพวกนี้ได้ประวัติศาสตร์
เดียวที่อยู่นอกเขตอำนาจของโชซอน
เรียนประวัติศาสตร์เรียนประวัติศาสตร์จากทางนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวนี้
การค้าสมัยจีน
อ่า
มืดจังเลยใช่ไหม
เฮ้ยระวังรถนะน่ะ นิ่ม รถเขาเลี้ยวนะขี้แตกเลยนั่นน่ะ
สี่แยกที่สี่แยกที่มืดนะคะ
จะไปยืนมองมืด
มองไม่เห็น
มาทางพี่
ไฟมันไม่ติด ปกติมันมีไฟ
ขวา
ไม่ใช่
เอาทุเรียนมาให้ เหม็น เหม็นทุเรียนอีกแล้วอ่ะ
โอ้กลิ่นมาแต่ไกลเลย
อันนี้ทุเรียนบ้านนี่ฝากไปให้อากาทำเค้กให้ค่ะ แต่ว่า ที่ถวายว่าท่านเป็นทุเรียน ชนีของศีรษะสวนซัมตะโตงเหลือลูกเดียว เอาไปไว้ข้างบนเลยนะคุณนิ่ม แล้วก็มีมีอินทผลัมด้วยแล้วก็มีเงาะค่ะ แล้วก็แล้วก็
อืม
แล้วก็เมื่อเช้าที่ดื่มค่ะนี่
น้ำครับ
เออนี่มาที่ส่งมาให้ โอ้โหเปิดกลิ่นแล้ว
เปิดออกมามีกลิ่น
กินชึงๆเลยอยู่ในนั้นอ่ะอ่ากินใน
กลิ่นทุเรียน
ใน
รถ
ห้ามขึ้นรถทัวร์
ขึ้นรถขึ้นเครื่องบินนี่โอ้โหเต็มเลยนะ
ได้กลิ่นแล้วเมาไม่เอาขึ้นนะคะ
เป็นผลไม้ที่กินไปแล้วนี่มีหลักฐานติดตัวทั้งวัน เลอไม่ได้นะเลอก็รู้
กลิ่นมันแรงจริงๆมันจัดนะ
ตอนนั้น ป้าดินดีเล่าให้ฟัง บอกว่ามันมีที่ที่โรงแรมเขาห้ามเอาเข้า
อ่าใช่ค่ะใช่
แล้วคนก็อยากกินคนไทย แอบเอาไป โอ้โหอันนี้มันเอาขึ้นไปแล้วมันลำบากไงจะหยิบออกมากินมันก็มีกลิ่นนะ ต้องแอบแอบซ่อนๆพนักงานมา
กินในครัวเอากินในครัว
ส้วมก็มีกลิ่นนะคะก็ติดส้วมเขา
ลำบากจริง
เข้าลิฟต์ก็ติดลิฟต์เขา
ต้องไปกินระเบียง
ๆเอากินก็ยากนะต้องปอกหนามๆไว้อีก
เออเออเออ
แค่เดินผ่านล็อบบี้ก็ได้
ต้องกินหมดทั้งเปลือก ไม่งั้นคนเขามีหลักฐานจับได้
ในโรงแรมมันจะเขียนไว้ที่ลิฟต์เลยห้ามทานลิฟต์
<laughs>
ขึ้นไปกินบนห้องนอน
ลูกทุเรียนก็กากบาทเลย
ที่แอบ
เขาก็ไปกินในส้วมไม่ต้องกินในห้องนอน
ยิ่งไม่ได้เลยค่ะมันติด
ก็เขาบอกเขาห้ามแต่ไปกินบนห้องในห้องนอน แล้วก็ไปบอกเราไม่ได้กินในห้องนอนเราไปกินในส้วม
กินข้างนอกมาอึข้างใน
ตอนเราตกออกมา เลย
กลิ่นคงทนมากเลย ตั้งแต่กินยันเลยยันขี้ยันตด
โอ้ ของเราพอดี
โอ้โหเช้าสามโลเย็นสองโล
ที่รอบ
วันละห้าโล
เมื่อเช้าวันนี้เมื่อเช้าวันนี้ยางนี่
ห้า
ที่รอบแบบ
เป็นแต่ทาน
เดินสายพาน
เมื่อเช้าเออเมื่อเช้าเดินสายพาน
เดินสายพาน
ได้หลายโลเหมือนกันนะแต่ทาน
ได้สองโล
ไปตามที่เราต้องการ
ทำได้สองโล
อ่า นะ อันนั้น เราก็จะนี่แหละเข้าใจเรื่องของกรรมที่จะทำให้เกิดเป็นความศักดิ์สิทธิ์ได้ มันจะต้องมีองค์ประกอบ ทำไมอย่างนั้นเราก็จะ มันจะไปก็ไม่รู้ว่ามันจะทำออกไปเนี่ยมันไม่รู้เลยว่า มันจะมี ไม่รู้เรื่องรู้ราวเป็นอภิชาหรือว่าจะ ให้เราเป็นอะไรเป็นอะไร
ไม่เอานี้ออก
แต่อันนี้เรา
บอกนี้ออกบอกป้ายบอกนี้
รู้ได้เลย
เขาไม่เอาออกหรอก เขาขี้เกียจขน
นี่คอกรถเจ้า ก็ต้องมัดนี่อย่างดีเลย
ที่จอดรถเข้าหอ
โอ้โห มีที่จอดรถอย่างดีเลยนะ
หลังคาด้วย
เยี่ยมเลย
บารมีไผ่บารมีมันเว้ย อย่า อย่าไปแข่งกันบุญไผ่บุญมัน
นอนดิ
เมื่อยแล้วก็ต้องนอน
นอนสับหัวแรงไม่ดี
สับหัวแรงอีกสลัม
โอ้แว่นเป็นฝ้าเลยเจอความร้อน
สับหัวแรงก็คลำอีก เดินผ่านสวนนี่ก็อโรมาเทอราปี ได้รับอโรมาเทอราปีหน่อย
นาที นาทีไม่ออกแล้ว นาทีโดนดอนหญ้า ดอกหญ้าหน่อย
ดอกไอ้นั่นโอ้โหมันแดงดีเลย
ที่คิด
ดอก หวานอะไรนะโอ้โหแดงปัดดี สีที่
ใจลอย
แดงใจไว้เลย อ่าหอดบนนอนแล้ว
หอดบนนอน
หอดบนนอนแล้ว
บนนอนกับบ่อนไส้เนี่ยครับ
หอด